รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday สนับสนุนทุกการเดินทาง VC Center การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday ยุโรป แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ไม่พลาดทุกจุดแลนด์มาร์ค โปรโมชั่นพิเศษ มา 5 จ่าย 4 รูดบัตรไม่ชาร์จเพิ่ม สอบถามรายละเอียด 02 896 1001-2 หรือ Line ID @funnytrip 15 ปีแห่งการบริการ เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday บริษัททัวร์ที่เชื่อถือได้ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Top of Thai วันนี้ถ้าเราพูดถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ หนึ่งในนั้นจะนึกถึงผ้าไหมไทยที่มีความปราณีตแล้วก็งดงามมากๆ อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ มาร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็สวมใส่ผ้าไหมไทยกันนะคะ แล้วถ้านึกถึงแหล่งผ้าไหมที่ดีที่สุดค่ะ ก็จะนึกถึงโคราช หรือจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปที่เมืองย่าซิลเคนค่ะ
โอ้ ฉันนะกลัวว่าพ่อแก้มปอกพี่จะบอกฉันไม่ได้อุปมา เหมือนกระต่ายและนากำปัลนา
ตรงนี้เป็นธุรกิจของครอบครัวนะคะ ธุรกิจผ้าไหม คือเราเติบโตมาจากรุ่นตาทวด เพราะตาทวดเป็นนายฮ้อยสมัยก่อนนะคะ
ค่ะ
รับซื้อของป่าก็จะเดินทางไปมาระหว่างอีสานล่างอีสานบนอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วก็ไปภาคกลางเข้ากรุงเทพค้าวัวค้าควายแล้วก็ค้าของป่านะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อเส้นไหมรุ่นของบรรพบุรุษเนี่ยคือเป็นลาวเวียง ลาวเวียงเนี่ยจะทอผ้าเก่ง แล้วตอนนี้ทางตาทวดก็เลยหาซื้อเส้นไหมมาให้ลูกสาว
คือตอนแรกเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยซื้อเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เลี้ยงเองปักธงชัยจะไม่มีการเลี้ยงเส้นไหม จะไม่มีเลี้ยงไหมเลย
ค่ะ
แต่ก่อนขบวนการเนี่ยจะเป็นสีเคมี ตั้งแต่รุ่นคุณยายมาเลย
ค่ะ อ่า
จนมารุ่นแม่แล้วนี่พอเรามาต่อยอด เรามาเห็นคุณแม่ป่วย นะคะ เราก็เลยไป หามุมไหนที่จะทำให้ไหมเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เป็นผลิตภัณฑ์ที่รักสิ่งแวดล้อม คือคิดมาตั้งแต่ปี 48 49 แล้วตรงนี้ค่ะ
แล้วก็คือเป็นรุ่นคุณพี่ที่มาเปลี่ยนเป็นสีธรรมชาติ
ค่ะพี่ ใช่ค่ะ
แล้วต้องไปศึกษาอะไรต่างหากพิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ ค่ะจากตรงจุดนี้นะคะ พี่จ๋าได้ไปศึกษาจากกรมหม่อนไหม
อ่า
นะคะ แล้วก็จากอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะ ตรงนี้จากกระทรวงอุตสาหกรรม ก็มันเหมือนว่าพอเราได้เข้าไปคลุกคลีในเรื่องของโอท็อป คือมันเหมือนเป็นเมนที่ว่าเราต่อเดิน สายอาชีพตรงนี้มา พอเข้าไปทำโอท็อปปุ๊บ ก็ได้ไปเจอสมาชิกท่านอื่นๆ แล้วก็ได้พูดคุยกัน
อืม
ก็ได้ศึกษาตรงนี้ แล้วก็ทำเข้าระบบตามนโยบายพระราชทาน
ก็คือว่าพอมาถึงรุ่นเราเนี่ยรุ่นเหลนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นรุ่นที่เราจะเข้าระบบแล้ว
ใช่
มันต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำกระบวนการทำไปถึงขนาดไหนอะคะ
ก็มองเห็นว่าในพื้นถิ่นของบ้านเราเนี่ย ตัววัตถุดิบมีเส้นไหม มีตัวพวกพืชพันธุ์ย้อมสีธรรมชาติ เรากลับมาอยู่บ้านเราก็มองเห็นว่า เอ๊ะ ในรั้วบ้านเราเนี่ย เราก็มีตรงนี้ มีวัตถุดิบอยู่ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องปรับเปลี่ยนละ ตอนที่ไปเรียนกับอุตสาหกรรมเรียนกับหม่อนไหม กลับมาก็มาเริ่มทำเองทดลองทำเอง
ค่ะ
จากที่ได้ไปเรียนมานะคะ เอกลักษณ์ของเรานะคะ เราเน้นในความเป็น พื้นบ้านเป็นอัตลักษณ์เลยพื้นบ้านก็คือเส้นไหมของเราเราสาวมือขึ้นมาเลยนะคะเราเอาไหมไทยสาวมือเราไม่ได้สาวเครื่องนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็การฟอกย้อมเราก็ใช้ขบวนการซึ่งปราศจากเคมีเลยตรงนี้เพียงแต่ว่างานของเราเนี่ยขั้นตอนเนี่ยมันอาจจะคือเป็นขบวนการซึ่งเป็นธรรมชาตินะคะ
แล้วก็จะใช้เวลานิดนึง
ใช่มันจะใช้เวลา
ค่ะ สาวมือกับสาวเครื่องนี่มันสร้างความแตกต่างกับตัว เนื้อผ้าหรือว่าผิวสัมผัสยังไงอะคะ
ถ้าสาวมือนะคะมันจะไม่ผ่านการหันนะคะภาษาไหมนะจะไม่ผ่านการหันจากเครื่อง
ก็คือไม่ได้ถูกยืดถูกดึงค่ะ
มันใช่ใช่ค่ะมันจะสาวขึ้นมาไหมมันก็จะมีปุ่มปม
อ่า
มันจะมี texture ของเขาอะค่ะ
มันก็จะมีความดิบมากกว่านิดนึงค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ คืองานที่ออกมาก็จะเห็นเป็นอย่างตัวเนี้ยจะเป็น
เนี่ยอันนี้สีสวยอะอันนี้สีจากอะไรอะคะ
ค่ะ ตัวนี้จากใบสะเดานะคะใบสะเดาผสมฝักคูนแล้วก็ไปย้อมทับอีกครั้งด้วยโคลนค่ะคือมันเป็นอะไรซึ่งเราเอามาบวกกันได้ mix ให้เป็นน้ำย้อมซึ่งย้อมออกมา
ความจริงมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะที่จริงมันเป็นเกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์เลย
เพราะฉะนั้นกว่าจะได้แต่ละสีก็ต้องมีการทดลองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นความรู้ที่ตกทอดกันมาไหมหรือว่าอันนี้คือเป็นความรู้ดั้งเดิมแล้วก็ไปผสมกับที่เรียนมาจากกรมหม่อนไหมอะค่ะ
พี่เจ๋าคิดในแง่สองอย่างนะคะ หนึ่งข้อที่หนึ่งคือเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของปราชญ์ที่อยู่ในที่เกี่ยวกับเรื่องไหม หรือจะเป็นศาสตร์เรื่องอื่นก็ได้ ด้วยความที่ว่าเราเติบโตมาเราเห็นสีเคมีแต่เราก็คิดว่าเทคนิคการย้อมตรงนี้ มันเกิดจากด้วยส่วนหนึ่งจากครูบาอาจารย์ที่เราไปเรียนมาด้วยซึ่งเขาก็แยกแยะในเรื่องของสีธรรมชาติกับสีเคมีพี่เจ๋าคิดอย่างนี้นะคะพี่เจ๋าก็ต้องยกให้ครูบาอาจารย์ที่สอนที่พี่เจ๋าไปร่ำเรียนมาตรงนี้
อืม อืม
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday สนับสนุนทุกการเดินทาง VC Center
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อย่างสีอันนี้ได้จากอะไรอะคะ
ได้จากเปลือกมะพูดค่ะ
คืออันนี้
ใช่
เดี๋ยวนะแล้วจากสีเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไง
ก็ต้องเอาไป สับไม้นะคะสับไม้มะพูดแล้วก็เอาไปต้มนะคะแล้วไหมเนี่ยตัวไหมเนี่ยตัวมอร์แดนเนี่ยคือเราใช้ตัวสารส้ม ต้องไปชุบน้ำสารส้มก่อน
อ่า อันตัวเส้นไหมชุบน้ำสารส้มแล้วก็มาต้องมาต้มกับนี่ป่ะคะต้มกับเปลือก
ใช่ค่ะ ค่ะแช่น้ำสารส้มใช่ใช่ค่ะ ค่ะต้มกับเปลือกไม้เปลือกไม้แล้วก็ไปสกัดเป็นน้ำสีก่อนค่ะ
แล้วพวกเปลือกนี้พี่ไปหามาจากไหนอะคะ
อันนี้ค่ะ ตัวนี้เราจะสั่งจากทางแถบอีสานอีสานใต้ทางบุรีรัมย์
อ๋อโอเค
ทางสุรินทร์ค่ะอันนี้ค่ะชาวบ้านก็เอามาขายให้เราค่ะตรงนี้
ว้าว งั้นเดี๋ยวไปดูตรงที่ย้อมกันใช่ไหมคะค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพาไปหาลุงตีเลย
ค่ะ
ลุงตีก็จะเป็นคนที่ช่วยในเรื่องของการย้อม คือด้วยความที่ว่าแกเป็นคนใบ้ที่จะคืออยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆตรงนี้เราก็แกมีเทคนิคในการย้อมเราก็เอามาช่วยย้อมตรงนี้พี่เจ๋าอ่ะ
อืม
เป็นหัวสมองเหมือนลุงตีก็เป็น
ผู้เชี่ยวชาญในการทำอย่างนี้อันนี้เรามีสีอะไรอยู่อะคะ
ในการผู้เชี่ยวชาญใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีคลั่งค่ะย้อมคลั่งนะคะวันนี้ค่ะที่จะทำให้ดู
อื ม
ซึ่งอันนี้เราสกัดคลั่งมาไว้แล้วตรงนี้ค่ะเราสกัดคลั่งมาแล้วเนี่ย
แล้วนี่คือไปทำอะไรคะกรอง
กรองค่ะนี่คือเราจะเอาน้ำ
กรองน้ำสีค่ะ
สีไปกรองนะคะ
ก็คือถ้ามีฝุ่นมีอะไรก็คือกรองออกถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะไปผ่านการต้มกระบวนการต้ม
ใช่ค่ะ
ผ้าไหมไทยเนี่ยมันจะมีความละเอียดซึ่งมันจะแทรกเข้าไปในขั้นตอนของการทำงาน
อืม
นะคะอย่างการย้อมสีธรรมชาติเนี่ยเราสามารถเอาพืชที่อยู่ในพื้นถิ่นของเราเนี่ย มาย้อมได้ค่ะอย่างทางเหนือ ก็ย้อมพืชพื้นถิ่นของเขาได้ทางใต้ก็พื้นถิ่นของเขาได้อย่างไปย้อมสตออย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะเปลือกไม้สตออะไรอย่างเงี้ยอย่างของทางอีสานก็จะมีสะเดาเยอะ
อืม อื ม
มีใบขี้เหล็กเยอะเราก็จะเอาตรงนี้มา
ถ้าฟังพี่แจ๋วเนี่ยหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นที่เป็นพืชผักเนี่ยน่าจะเอามาทำสีได้หมดถูกไหมคะ
ค่ะ ได้ ได้
โอ
แล้ว
แล้วแต่จะติด
้
แต่
สีมากหรือน้อย
ค่ะ
เออ
อ่า
ดูภาพรวม จากที่เราได้เส้นไหมมาจนถึงทอเสร็จเป็นผืนพร้อมที่จะวางขายพร้อมใช้เนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
<laughs> ยกเลย
มันอยู่ที่สีด้วยนะคะแต่ละสีอยู่ที่
ค่ะ อ่ะอย่างเร็วสุด
ค่ะอย่างเร็วสุดก็ประมาณ1
ที่ผ่านมา
เดือนนะคะ
อู้ก็คือขั้นตอนทอด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะ
และที่ผ่านมามีชิ้นพิเศษไหนที่ใช้เวลานานสุดและใช้เวลานานแค่ไหน
มีค่ะมีก็อย่างพวกก็อย่างคลั่งนี้ค่ะพี่เจ๋าต้องบ่มเอาไว้เป็นประมาณเกือบ3 เดือนหรือ6 เดือนนะคะคือ
อู้ มันก็จะให้สีที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะสีมันจะติดแน่นค่ะ
อันนี้คือแช่อะไรอะคะ
แช่สารส้มค่ะแช่น้ำสารส้ม
สารส้มอืมมันจะช่วยมันจะช่วยอะไรอะคะ
ค่ะ สารส้มนี่เป็นตัว mordant อย่างหนึ่งในการใช้ในการทำงานของสีธรรมชาติค่ะเป็นตัว mordant
เหมือนกับทำให้สีเกาะอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือ
ค่ะ
ทุกอันยังไงต้องใช้สารส้มถูกไหมคะ
ไม่ บางอันก็ไม่ต้องใช้สารส้มนะคะค่ะ
อ้าวเหรอคะคือแล้วแต่สีที่ใช้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ที่สีที่ใช้ด้วยค่ะ
แต่พูดถึงสีไม่ย้อมก็สวยดีเนาะ
ค่ะสวยตัวนี้จะเป็นไหมฟอกไหมลังเหลืองค่ะ
มันก็จะดูทองทอง
ค่ะมันจะออกเหลืองเหลืองครีมครีมเหลืองไข่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น้าตีก็จะบิดไหม บิดไหมแล้วก็เพื่อแล้วก็ ทกไหมเพื่อที่ให้เส้นไหมมันกระจายออกนะคะแล้วก็จะเตรียมเพื่อที่จะลง กะละมังย้อมนะคะ ลงหม้อย้อม ก็เป็นขั้นตอนการที่เราจะเอาไหมลงจุ่มนะคะ จุ่มก่อนย้อมเป็นขั้นตอนของการย้อมเย็นค่ะตรงนี้ค่ะ
ต้องย้อมเย็นก่อนแล้วไปย้อมร้อน
ใช่ค่ะเป็นการประหยัดพลังงานส่วนหนึ่งด้วยค่ะตรงนี้ ที่คั้นไหมนะคะคั้นไหมเพื่อที่ ให้น้ำซึมเข้าไปน้ำสีซึมเข้าไปค่ะตรงนี้ค่ะ
อืม ให้เส้นมันแยกๆกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะต้องคั้นใหม่นิดนึง
ก็คือแช่ไว้ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะตรงนี้
เสร็จแล้วก็มาลงหม้อต้มโอเค
ใช่ค่ะ
ไปกะทัวร์ใครที่ชอบเที่ยวยุโรปนัดขอแนะนำ Funny Trip Holiday เป็นบริษัททัวร์ที่เชื่อถือได้ เปิดมากว่า 15 ปีแล้ว เรามาชมบรรยากาศที่ฝรั่งเศสว่าไปเที่ยวที่ไหนและกินอะไรกันบ้าง กับไกด์กรเจ้าของทัวร์พาไปเองเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับก็เดินตากฝนไปที่ พิพิธภัณฑ์ลูฟหรือพระราชวังลูฟในปัจจุบันนะครับ บอกได้เลยว่าเวลามาเที่ยวเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไหนหรือว่าทัวร์ของไกด์กรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะห้ามฟ้าห้ามฝนได้นะฮะฝนตกแดดออกร้อนหนาวถ้าเราอยากเที่ยวเราอยากถ่ายรูปก็ต้องไป ก็มายืนอยู่ตรงท่ามกลางสายฝนก็คือดูบริเวณพิพิธภัณฑ์ลูฟหรือพระราชวังลูฟในอดีตก่อนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่มาในกรุงปารีสและจะต้องมาถ่ายรูปกันนอกจากจะถ่ายรูปด้านหน้าแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปชมศิลปะภายในได้โดยการซื้อตั๋วประมาณสัก20 ยูโรด้วยกัน สามคนเนี่ย3-4 คนเนี่ย ฝนตกแดดออกร้อนหนาวเนี่ยใครอยากจะถ่ายรูปก็ต้องไปถ่ายใครไม่อยากถ่ายก็ต้องหลบอะครับ
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีครับถือว่าได้
มันห้ามไม่ได้มันห้ามไม่ได้เดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันเลยดีกว่านะ
ไปโอเคตามนั้น
โอเคโอเค เมื่อมาถึงที่กรุงปารีสแล้วนะครับคณะทัวร์ของบริษัท Funny Trip Holiday ที่พลาดเมนูไม่ได้คือเราจะต้องมีเมนูหอยเลอเอสคาโก้นะครับผม
เป็นหอยเอสคาโก้นะคะ ที่เขาจะปรุงรสมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาทานก็เอาส้อมจิ้มเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงออกมาค่ะนะคะ การทานคล้ายๆกับหอยจุ๊บบ้านเรานะคะ หรือว่าหอยชักตีนที่กระบี่บ้านเรานั่นเองนะคะ ก็จะ ออกรสชาติเข้มๆเค็มๆมันๆใช่ไหมคะนิดๆนะคะ ต้องมาฝรั่งเศสต้องลองมาทานหอยเอสคาโก้ค่ะ
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday สนับสนุนทุกการเดินทาง VC Center การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
นอกจากพี่แหล่นี่มีช่างกี่คนนะคะ
ก็จะมีช่างทอ ช่างทออีกสองสามคนนะคะตามงานที่เราได้ออเดอร์มาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีช่างปั่นช่างเก็บเขา
อืม คือทำแต่ละอย่างก็ต้องแต่ละคนกันไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ช่าง ใช่ ใช่ค่ะช่างเก็บตะกอ
ค่ะ
ค่ะกว่าที่จะมาเป็นผืนผ้าได้เนี่ยมันตั้งแต่ช่างคัดไหมช่างย้อมนะคะ
และอย่างพี่สองคนนี้ ต้องลงมือทอกันบ้างไหมคะ
ในการทอเราจะไม่ถนัดค่ะแต่เราจะบริหารจัดการในเรื่องการจ่ายไหมการ
ทอ ค่ะ ค่ะ อืม
ฟอกย้อมไหมตั้ง
ก็คือแต่ละคนเขามีความถนัดของตัวเองเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่พี่สองคนก็ต้องดูงานโดยรวม
ออแกไนซ์ เหมือนทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วเรื่องแบบออกแบบเนี่ยค่ะ
ก็พี่แจ๋วอะจะให้ไอเดียคนทอแล้วก็ให้อิสระในการ
วางไว้
ในการคิด
คิด
อืม
ค่ะ
create ลายผ้าออกมาว่า สีสมมติว่าให้มาสามสี สีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลให้คุณใส่ลงไปในผืนผ้า ช่างทอก็จะ create ออกมาอาจจะไปเกลียวไหมรวมกันนะคะ แล้วก็ทอออกมาเป็นลาย
เห็นบางที่เขาชอบทำเป็นเชิงลายพื้นบ้านเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เมืองย่าซิลเคนนี่ทำแบบนั้นด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ผ้าของเมืองย่าจะออกเป็นสไตล์ modern นิดนึงนะคะ
นี่ค่ะอย่างเช่น
ก็จะเป็นเรียบ
ก็จะเป็นเรียบๆก็คืออาจจะเป็นเกลียวแบบไหมหางกระรอกอย่างเงี้ยเข้าไปแซมกับเส้นไหมพื้นอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม อืม
plain เลยอะค่ะ
ความเรียบง่ายแต่หรูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียบง่ายหรู
ค่ะ
พี่แอบทองมากี่ปีแล้ว
อืม
20 ปีค่ะ
20 ปีแล้ว
อ่าเพราะว่าตั้งแต่
แล้วคือ
ลูกเรียนอยู่อนุบาลนี่ก็ครั้งแรกทอไม่เป็นดอกจ้างเขาหักก่อน
อืม
ฮะ
จ้างเขาหักแล้วทีนี้ก็เลย ยาวเลย
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงได้คิดจะไปทอผ้า
อยากทำเพราะว่ามันเป็นแบบที่ว่าอาชีพอิสระ
อ่า อืม แล้วอย่างกี่เนี่ยอายุเท่าไหร่
ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ประมาณ30 ปี
วู้
ค่ะกี่ตรงนี้ค่ะ 30 ปีค่ะ
แล้วเนี่ยก็คือเห็นรอยซ่อมๆเนี่ยเนาะก็ทีละนิดทีละหน่อยซ่อมกันไปเรื่อย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะเวลาทอมันก็จะเหมือนเครื่องรถนะเนาะมันก็ขยับขยายเพราะมันเป็นกระแทกตลอดเวลาก็ต้องยึดมันฟิก
เนาะ แล้วกี่เนี่ยเขาไปหากันที่ไหนมีที่เฉพาะไหมคะ
ม
มี
ี
ค่ะ
ทำในปักธงชัยก็มีค่ะ
อ๋อ
กี่นี้เราสั่งในปักธงชัย
ความแตกต่างของการใช้เครื่องกับการทอมือเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
handmade ตรงนี้ ค่ะ ถ้า
พูดถึงคุณภาพ
ถามว่าถ้าไหมแบบนี้ไปทอเครื่องจะยากค่ะมันจะ
ทอเครื่องไม่ได้
อืม
ติด
สะดุดค่ะ
มันจะสะดุด
มันเหนียว
ค่ะ
สะดุด
อืมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเส้นเรียบๆเนาะมัน
เหนียวเพราะว่า
ค่ะ
มี character ของมัน
ค่ะ
คือความอ่อนนุ่มของร่างกายคนกับการทำงานอ่ะมันยังสามารถที่จะปรับให้เนื้อผ้าอย่างเงี้ย
คือความยืดหยุ่นของคนใช่ไหมมันไม่เหมือนเครื่องที่ตั้งโปรแกรมไว้
ใช่ค่ะ เหมือน ขยับได้ถ้าเครื่องนี่คือสะดุดแน่นอน
อ่า
เส้นด้ายอย่างนี้ทอไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พอเครื่องจะขาดทันทีเลยจะขาดเป็นนั่นเลย เพราะว่ามันทอไม่ได้
อืม อันนี้คือความพิเศษของพี่แหล่
จ้ะ
เขาเป็นคนงานคุณภาพเลยค่ะแหวนคือสามารถที่
ค่ะ
ดีลงานให้เราได้
คือทอกับเรามานานตั้งแต่เริ่มต้นที่เราทำงาน
So as you can see, different kind of thread, different kind of silk is require different skills, and it's actually an art how to just make one piece of fabric.
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน ขึ้นเหนือเมื่อหนาวหมอกขาวห่มดอย ตื่นตาทุกดอยร้อยเรียงเคียงสวรรค์ บังมองแสงทองของดวงตะวัน อยู่ตรงขอบฟ้าไกล ท่ามกลางลมหนาวในยามค่ำคืน สูดลมให้ชื่นหัวใจผ่อนคลาย นอนดูแสงจันทร์เปล่งเป็นประกายกับดาวนับล้านดวง ออกไปเที่ยวเมืองไทยกัน